สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหิน จากเสียงตามสายมาในรูปแบบคลิปวิดีโอ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรับทราบข้อมูลข่าวสาร และในวันนี้เราก็มีข่าวสารต่างๆ มาแจ้งให้ทุกท่านทราบหลายข่าวด้วยกัน เชิญติดตามได้เลยค่ะ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เทศบาลเมืองตะพานหินขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวตะพานหิน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ตรวจสอบรายชื่อแสดงบัตรประชาชน รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ เข้าคูหากากบาทให้ชัด แบบแบ่งเขต บัตรสีม่วงเลือกคนที่รัก แบบบัญชีรายชื่อ บัตรสีเขียว เลือกพรรคที่ชอบค่ะ อย่าลืมนะคะในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา พร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันค่ะ ประกาศสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปตามที่ทราบแล้วนั้นสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหิน ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 โดยท่านสามารถมายื่นคำร้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือทางแอปพลิเคชันไทยดีดังนี้ค่ะ รอบแรกระหว่างวันที่ 7 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 รอบ 2 ระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 หากท่านมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อสอบถาม ได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-622-833 ค่ะ ประกาศสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันไทยดีสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้มีพัฒนาระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านทางดิจิทัลที่เป็นปัจจุบันโดยใช้ชื่อว่าไทยดีและเพื่อเป็นการสนับสนุนการเลือกตั้งดังกล่าวนั้นสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าท่านสามารถใช้หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรประจำตัวประชาชนที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเป็นหลักฐานในการแสดงตัวตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะรวมทั้งประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งและแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีได้ด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยหากมีข้อสงสัยประการใดโปรดติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-622-833 ค่ะ ประกาศสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อการสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปและกำหนดวันออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 นั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหินได้เปิดให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนในวันเสาร์และวันอาทิตย์คือในวันที่ 13 และ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ค่ะหากมีข้อสงสัยประการใดโปรดติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-622-833 ค่ะประกาศเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2566 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 46 47 และมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2566 กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอัตราภาษีที่จัดเก็บและรายละเอียดอื่นที่จำเป็นในการจัดเก็บภาษีในแต่ละปีณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอแจ้งให้ผู้ที่ต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่รับหนังสือแจ้งการประเมินเข้ามาชำระภาษีได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ในวันและเวลาราชการค่ะ หรือหากสงสัยว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของตนต้องชำระภาษีหรือไม่ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายพัฒนารายได้ กองคลัง ชั้นล่างเทศบาลเมืองตะพานหิน ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 056-622-843 หรือทาง ID line TPS 66110 และสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ภาษีเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน ด้วยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินจัดโครงการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำที่มีอายุการใช้งานเกิน 10 ปี โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆจำนวน 485 เครื่อง ในเขตพื้นที่การจำหน่ายน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินค่ะโดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2566 ทั้งนี้การประปาก็จะเป็นผู้พิจารณามาตรวัดน้ำของบ้านที่จะเข้าหลักเกณฑ์เองค่ะ ซึ่งจะมีพนักงานและผู้รับจ้างเข้าไปดำเนินการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำตามจุดติดตั้งมาตรวัดน้ำให้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาติดต่อยื่นเรื่องในการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำแต่อย่างใด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-621-210 ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เทศบาลเมืองตะพานหินจัดโครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเทศบาลคัพประจำปี 2566 โดยแบ่งการแข่งขันเป็น 4 ประเภทภายในจังหวัดพิจิตรดังนี้ 1 ประเภทอายุไม่เกิน 13 ปีทีมชาย 2 ประเภทประชาชนทั่วไปทีมชาย 3 ประเภทประชาชนอายุ 40-49 ปีขึ้นไปทีมชายและ 4 ประเภทประชาชนอาวุโส อายุ 50 ปีขึ้นไปทีมชายค่ะ ผู้สนใจสมัครแข่งขันฟุตบอลก็สามารถติดต่อสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ทั้งนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา โดยติดต่อได้ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองตะพานหิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-662-745 และกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ณ สนามฟุตบอลเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องขอเชิญเข้าร่วมการประชาคม เทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินการประชาคมเพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหิน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้นหนึ่ง เพื่อร่วมพิจารณาแสดงความคิดเห็น และเสนอปัญหาความต้องการ เกี่ยวกับโครงการที่เทศบาลเมืองตะพานหินเพิ่มเติม ในแผนพัฒนาเทศบาล ได้แก่โครงการปรับปรุงพื้นสนามกีฬาลานกีฬาอเนกประสงค์ โครงการทาสีอาคารเรียน โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร โครงการก่อสร้างสะพานคนเดินข้าม บริเวณบ้านประธานชุมชนหลังโบสถ์คริสเตียน และการจัดซื้อรถตักหน้าขุดหลัง เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวตะพานหินทุกท่าน เข้าร่วมประชาคมโดยพร้อมเพรียงกัน ในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 นี้ เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้น 1 ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 หรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-619-927 หรือทุกแพลตฟอร์มของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Line TikTok หรือ YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ